上个世纪六十年代末，我才十几岁，就从北京到中国陕西延安市一个叫梁家河的小村子，我到那儿去当了农民，在那里度过了七年的时光。那时候啊，我和乡亲们都住在土窑洞里，睡的是土炕，乡亲们的生活啊，十分的困苦，经常是几个月吃不到一块肉。我很期盼的一件事是什么呢？就是让乡亲们饱餐一顿肉，并且今后能够经常吃肉。
หมู่บ้านเหลียงจ้าเหอเป็นหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในประเทศจีน ตั้งอยู่ที่อำเภอเหยียนชวน เมืองเหยียนอัน มณฑล陕西 ในเดือนมกราคมปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งในขณะนั้นสีจิ้นผิงยังเป็นวัยรุ่น เขาออกเดินทางจากเมืองปักกิ่งมายังหมู่บ้านเหลียงจ้าเหอ หมู่บ้านเหลียงจ้าเหอเป็นหมู่บ้านที่ยากจนมาก ซึ่งในขณะนั้นสิ่งที่ท่านสีจิ้นผิงหวังไว้มากที่สุดก็คือ ให้ชาวบ้านในหมู่บ้านเหลียงจ้าเหอได้กินเนื้อสักมื้อ และยังหวังยิ่งไปกว่านั้นว่าในอนาคตก็ต้องมีเนื้อให้ได้กินอีกด้วย หลังจากท่านสีจิ้นผิงได้รับตำแหน่งเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ประจำหมู่บ้านเหลียงจ้าเหอ ท่านได้นำพาชาวบ้านช่วยกันขุดบ่อสร้างเขื่อน เป็นผู้นำชาวบ้านขจัดปัญหาความยากจน ซึ่งในปัจจุบันนี้หมู่บ้านเหลียงจ้าเหอได้ขจัดปัญหาความยากจนทิ้งไปอย่างหมดสิ้นแล้ว ชาวบ้านได้ชีวิตกินดีอยู่ดี และต่อไปนี้เรามาชมเรื่องราววิธีการขจัดปัญหาความยากจนของท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกันค่ะ
四十多年来，我先后在中国的县、市、省、中央工作，扶贫工作始终是我工作的一个重要内容。
สี่สิบ ปีก่อนจนถึงทุกวันนี้ ที่ดินผืนนี้เป็นที่นาที่ดีที่สุดผืนหนึ่งของหมู่บ้านเหลียงเจียเหอ ปี พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ได้ร่วมกับชาวบ้านสร้างเขื่อนขึ้น ทำให้หมู่บ้านเหลียงเจียเหอ กลายเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ที่สามารถผลิตผลผลิตทางการเกษตรได้เป็นจำนวนมาก หากพูดถึงเขื่อน ชาวบ้านในหมู่บ้านก็ต้องขอบคุณคนคนหนึ่ง ซึ่งในขณะนั้นเขาดำรงตำแหน่งเป็นเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ นั่นก็คือท่านสีจิ้นผิง
那边上开花，那边上花，受苦人陪过好过节。
เมื่อสีจิ้นผิงเดินทางมาถึงหมู่บ้านเหลียงเจียเหอ ในปี พันเก้าร้อยแปดสิบสี่ หลังจากที่ท่านได้ดำรงตำแหน่งเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ ท่านได้นำสมาชิกพรรคทำประโยชน์ไว้หลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นร่วมกับชาวบ้านสร้างเขื่อนและขุดบ่อน้ำ ซึ่งบ่อน้ำนั้นในปัจจุบันยังเป็นแหล่งผลิตน้ำประปาที่สำคัญของหมู่บ้านอีกด้วย ต่อมาได้ร่วมกับชาวบ้านสร้างร้านขายของชำ โรงสี โรงเย็บผ้า โดยมีความพยายามที่จะนำชาวบ้านหลุดพ้นจากความยากจน
我几乎那三百六十五天没有歇着，除了生病，下雨刮风，我是在窑洞里跟他们打草，啊，晚上跟着看牲口，啊，然后跟着他们去放羊，啊，什么活都干。这我做了大队支部书记以后啊，呃，一直想找一点啊，就是推动经济发展的切入点。
ท่านสีจิ้นผิงได้พิจารณาแก้ไขปัญหาปากท้อง และปัญหาในการดำรงชีวิตของชาวบ้านมาเป็นอันดับแรก ท่านได้กล่าวไว้ว่า การที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของทุกคน ต้องเริ่มจากสภาพของที่ดินก่อน ดังนั้นท่านจึงได้นำทุกคนช่วยกันสร้างเขื่อน แนวความคิดของท่านสีจิ้นผิงคือการสร้างเขื่อนขึ้นที่ปากแม่น้ำเหลียงเจียเหอ ให้เป็นพื้นที่เหมาะสมสำหรับการทำการเกษตรขนาดใหญ่ ทำให้การดำรงชีวิตของทุกคนในเหลียงเจียเหอ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ในช่วงที่กำลังจะสร้างเขื่อนขึ้นนั้น ชาวบ้านมีความกังวลอย่างมาก โดยที่ชาวบ้านบางคนบอกว่า หากไม่มีเครื่องจักรก็ไม่สามารถสร้างเขื่อนขึ้นมาได้ และหากมีฝนตกหนักก็อาจทำให้เขื่อนพังทลายลงได้ ชาวบ้านหลายคนจึงไม่เห็นด้วยกับการสร้างเขื่อน ดังนั้น สีจิ้นผิงจึงได้ใช้เวลาช่วงดึกสำหรับการพักผ่อนนั้น มาเคาะประตูเยี่ยมเยียนชาวบ้านถึงบ้าน ช่วยชาวบ้านทำงานต่างๆมากมาย ทำให้ชาวบ้านทิ้งความกังวลนั้นลง และตัดสินใจเริ่มก่อสร้างเขื่อนขึ้นในปี พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่
一四年的一月份呢，就开始动工打这个坝。他当时呢，他的设想是要用科学的态度来打坝，把河槽呢拦住三分之二，留下三分之一呢，让它继续走水。到了第二年呢，把那三分之一呢填满，在旁边呢开一个呃排洪渠，让上游下来的洪水呢要有出口。
ในระหว่างการสร้างเขื่อน ส่วนที่เป็นน้ำไหล ถือว่าเป็นพื้นที่การทำงานที่ยากที่สุด สีจิ้นผิงไม่รีรอ มือถือจอบ เดินเท้าเปล่าไปตรงที่มีน้ำนั้น และขุดดินขึ้นมา ไม่นานชาวบ้านก็มาช่วยเขาขุด และบอกให้เขาไปพักก่อน แต่ว่าสีจิ้นผิงไม่พัก แต่ยังยืนหยัดที่จะขุดด้วยตนเอง ในระยะเวลาที่สีจิ้นผิงดำรงตำแหน่งเป็นเลขาธิการพรรคในสมัยนั้น ไม่ว่างานหนัก งานที่ต้องเลอะเปรอะเปื้อน เหนื่อยขนาดไหน เขาก็ไม่เกี่ยงและรีบทำแทนชาวบ้าน ทำให้สีจิ้นผิงได้รับความเคารพรักจากคนในหมู่บ้านเหลียงเจียเหอ
看到了人民群众的力量，看到了人民群众这个根本，真正理解了老百姓，啊，了解了社会，这个是最根本的。很多实事求是的想法都是从那个时候生根发芽的。
จนกระทั่งปี พันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เขื่อนได้สร้างรายได้และประโยชน์ โดยอย่างแรก ใช้ประโยชน์จากเขื่อนดินเพื่อเพิ่มพื้นที่การเพาะปลูก อย่างที่สอง พัฒนาคุณภาพดิน โดยที่เพิ่มจากเดิม หนึ่ง เอเคอร์ ผลิตได้เพียง หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม มาเป็น ห้าร้อย กิโลกรัมต่อ หนึ่ง เอเคอร์ ในวันที่ท่านสีจิ้นผิงต้องจากหมู่บ้านเหลียงเจียเหอไป ท่านได้กล่าวไว้ว่า ถึงแม้ตัวจะไปแต่ใจยังอยู่ ยังอยู่ที่นี่ หลังจากที่ท่านสีจิ้นผิงออกจากหมู่บ้านเหลียงเจียเหอไป ก็ได้มีโอกาสกลับมาที่หมู่บ้านแห่งนี้ โดยท่านหวังว่า พวกเราจะช่วยกันทำให้หมู่บ้านแห่งนี้สวยงามยิ่งขึ้น ให้ชาวบ้านมีความเป็นอยู่ที่ดียิ่งขึ้น เหลียงเจียเหอจะต้องหลุดพ้นจากความยากจนมาเป็นร่ำรวย นี่คือผลของความพยายามที่ท่านสีจิ้นผิงวางรากฐานไว้อย่างดีเมื่อ สี่สิบ ปีก่อน
这个习近平未来时候，我是土窑，后来到八零年分开时候，我们改变成石窑，就家家户都有石窑。从这个零零六年、零一三年开始，我们又改成这个楼房，哎，我们还是盖了给我们两家的一个小区。我住了是一百三十七户，每户一套楼房，都是一百的。 <laughs> 楼房被窑洞肯定先抢完，这楼房里的天然气、水被这个窑洞里抢掉了吧。 <laughs> 一五年回来一次，也带的礼物，都是习近平都个人工资拿出来给我们两家人带，社员给带的，带的肉、米、面、油、莲花、对联，人家对我们的感情就特别高兴，要求。
หลังปี สองพันสิบห้า หมู่บ้านเหลียงเจียเหอได้ปลูกสวนผลไม้กว่า หนึ่งพัน เอเคอร์ไว้บนภูเขา และยังสร้างโรงผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ส่วนในแม่น้ำนั้นก็มีการเลี้ยงปลาเป็นอาชีพ และยังสร้างโรงเพาะปลูกพืชผักขนาดใหญ่ ทำให้เหลียงเจียเหอเริ่มพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว ในปี สองพันสิบสี่ ชาวบ้านในหมู่บ้านเหลียงเจียเหอมีรายได้อยู่ที่ เก้าพันหกร้อย กว่าหยวน แต่เมื่อปี สองพันสิบเก้า มีรายได้เฉลี่ยอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบสี่ หยวนต่อคน โดยที่ก่อนหน้านั้น เหลียงเจียเหอมีบ้านที่ฐานะยากจนอยู่ถึง สิบสี่ ครัวเรือน นับเป็น สี่สิบสี่ คน แต่เมื่อปี สองพันสิบแปด เหลียงเจียเหอได้หลุดพ้นจากความยากจนมาเป็นร่ำรวยแล้ว
梁家河这个小村庄的变化，是改革开放以来中国经济社会发展的一个缩影。我们用了三十多年的时间，使中国经济总量跃居世界第二，十三亿多人摆脱了物质短缺，总体上达到了小康水平，享有了前所未有的尊严和权利。这不仅是中国人民生活的巨大变化，也是人类文明的巨大进步，更是中国对世界和平与发展事业的重要贡献。
ให้ชาวบ้านในหมู่บ้านเหลียงจ้าเหอมีเนื้อให้ได้กิน ให้คนจีนทุกคนได้กินเนื้อ ตอนนี้กลายเป็นสิ่งที่ธรรมดามากที่ประเทศจีน แต่ว่า สี่สิบ ปีก่อนหน้านั้น เป็นสิ่งที่ยากลำบากมาก ภายในระยะเวลาสั้นๆ สี่สิบ กว่าปี ท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้สำเร็จแล้ว หมู่บ้านเหลียงจ้าเหอได้หลุดพ้นจากความยากจน ชาวบ้านได้เข้าสู่สังคมกินดีอยู่ดี ถ้าหากท่านอยากรู้ว่าประเทศจีนใช้เวลาเพียงสั้นๆไม่กี่สิบปี ในการขจัดปัญหาความยากจนได้อย่างไร สามารถติดตามรายการ China Keyword กดไลค์และกดแชร์ เราจะนำความลับในขจัดปัญหาความยากจนของประเทศจีนให้ทุกท่านมาได้ชมค่ะ